ก่อนเทศนาโลกวาสัญญา กัน บ้า ก็เป็นวันดี เด็ก อันวิเศษเหตุว่าเป็นวันเกินสองครั้งเราว่าเป็นเดือนเก้าเดือนวันที่สามแปดเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชล้ำเลิศโภคาตัง ลา ตั้งไปในและไปนอกฟ้า ได้มีคุณาภา อีโพธเพื่อประโยชน์แก่เจ้านครในอติตาเฮือปรากฏแก่สัตเทวาองค์การแก่เหล่าวานางหางกาเทพเธอทรงเสพข่าวสารบันดาลเฮือหาสาย ฝนได้ลังโซ พระสุธาดลแผ่นลา ในนางกาลาเวียงปิงตัดติเนกะทามานาดวงดอกอันหอมดังเอิญลำดวงใจ เข้าตอกดอกไม้ วิเศษเทวาหอมอ่อนมาลิซ้อนหอมกายตนสักวาดกับตังพระพุทธบาทและสรีระธาตุเจดีย์นาวาลงกลตาราธรรมเจ้าเก่าพระการกับตังได้พระมาตั้งแต่อันเองกาจัดหักหล่อนมีด้วยกายกรรมวจีกรรมและอดและบาปกรรมก็พระแก้วเจ้าโปรดคุณาจงมีธรรมเมตตาไว้นาปฏิงกังนารับเอายังปรมาเมตสาปุจาโอดเพื่อหายกลายเป็นนาทีวิภาโกอโหสิกรรมก็จามหาลาภา ปุจาระเหปุจายโตพุทเทยานิสาวะเกปปัญจสมาธิกันเต เตนะโสกาปะเรหเวเตกาทิเสปุจายโตเนกุเตอะกุโตภะเย นะสัพเพ เมตยาพุทธัสสะทัสสานัญจานังหาเตสุปัญจาราตเนโสงติเตวาปัจจุปันเนวางวิวายะทิวาระโหวา กายเยนะ.